สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้พี่TIK'Sจะพาพี่น้องมาแต่งแตงโมจ้า มื้อนี้จะพาแต่งแตงโมสองแบบเนาะค่ะพี่น้องเนาะแบบว่าแบบแตงโมผ่าครึ่งแล้วก็แบบว่ากับแตงโมเป็นเปียงแบบ อันนั้นเนาะค่ะเป็นเปียงน้อยๆนะคะพี่น้อง วันนี้ทำแตงโมนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวพี่TIK'Sขอ ชี้แจงที่พี่TIK'Sบอกไปเมื่อวานว่าพี่TIK'Sจะพาทำครีมชีสวันพฤหัสน่ะ อันมันเป็นวันพฤหัสของพี่TIK'Sเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพี่น้องสิคิดว่าเป็นวันพฤหัส ของพี่น้องจังซี่นะจ๊ะ อันบ่แม่นจ้ะเพราะว่าพี่TIK'Sหยุดงานวันพฤหัสแล้วบัดนี้พี่TIK'Sต้อง แบบว่าพี่TIK'Sต้องเฮ็ด วันพฤหัสของพี่TIK'Sนะคะมันจะเป็นเสาร์วันศุกร์เนาะค่ะเนาะทางไทยเนาะค่ะพี่น้อง พี่ต้องขอโทษด้วยเพื่อพี่น้องเข้าใจผิดนะบ่สิว่าเอ้าคือบ่เห็นเฮ็ด พาเฮ็ดครีมชีสบ่สิว่าอีกแล้วนะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เลยลงแตงโมให้เบิ่งก่อนจ้าพาเฮ็ดแตงโมมื้อนี้ ช่วงนี้ แตงโมออกหลายค่ะพี่น้องเป็นหน้าแตงโมทางอเมริกาเนาะค่ะเนาะแตงโมมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยจ้ะ พี่TIK'Sก็เลยพาทำแตงโมเนาะค่ะเนาะ พี่TIK'Sตัดครึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเค้ก1 ปอนด์นะคะพี่น้องพี่TIK'Sก็ตัดครึ่งตัดครึ่งเสร็จก็ใส่ใส่แล้วก็หั่นข้างบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะปาดให้มันเป็นแหลมๆ คือแตงโมที่เราแบบว่าตัดครึ่งแต่เป็นเปียงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ลงบัตเตอร์ครีมจ้าลงบัตเตอร์ครีมค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใช้ scraper เนาะค่ะเนาะใส่ scraper เนาะค่ะพี่น้องเกลี่ยให้เนื้อครีมมันเรียบจ้าให้มันเรียบจักหน่อย บ่กล้าว่าให้มันเรียบมันเรียบแห้งหรอกค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะพี่TIK'Sเฮ็ดบ่เรียบอยู่แท้นะ <laughs> สไตล์พี่TIK'Sนี่แหละพี่TIK'Sจะใส่ตัวช่วยคือจะเป็นพลาสติกค่ะพี่น้องพลาสติกค่อนอ่อนค่อนข้างแข็งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันสามารถโกบได้ค่ะพี่น้อง ช่วงหน้าร้อนก็ทำแตงโมจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเนาะพรุ่งนี้วันพฤหัสของพี่TIK'Sพี่TIK'Sหยุดงานพี่TIK'Sจะพาทำครีมชีสนะคะเนาะแต่จะเป็นเช้าวันศุกร์ทางไทยเด้อพี่น้องก็สิได้ชม เช้าวันศุกร์เนาะจ้ะ ช่วงนี้มันจะว่ามันจะเริ่มเข้าหน้าร้อนนะคะพี่น้องมันแดดมันหยังเนาะค่ะแตงโมมันออกจั่งซี้หลายนะ มีแต่หมากใหญ่ๆหมากเทื่อละแบบว่าเป็น6-7โล10โลก็มีค่ะพี่น้องแตงโมหยังใหญ่คักใหญ่แน่ พี่TIK'Sก็แต่งเค้กตามเทศกาล หลังจากนั้นสเปรย์ค่ะพี่น้องจ๋าสเปรย์สีด้วยสีเขียวจ้า อาจจะบ่ได้ให้พี่น้องเห็นนะคะพี่น้องก็รู้อยู่ดอกว่าสเปรย์จั่งใดเนาะค่ะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็เน้นสีเขียวแบบเน้นให้เป็นลายค่ะพี่น้องจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดหันไปทางวิดีโอนะพี่TIK'Sก็จะบ่เห็นนะคะพี่น้อง <laughs> ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งแบบที่สองนะคะเนาะพี่น้องก็จะเห็นวิธีการทำเปลือกแตงโมเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใช้สีแดงจ้ามาสเปรย์ค่ะพี่น้อง เป็นเนื้อแตงโมจ้า นี่จ้ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะนะ สีแดงดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใช้สีดำจ้า ใส่สีดำมาเฮ็ดเป็นเม็ดแตงโมค่ะพี่น้อง แตงโม แบบว่าซีกนี่นะมันจะเม็ดหลายจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ถ้าเกิดเราบ่ใส่เม็ดหลายมันก็บ่งามเดะ ถ้าเกิดเราเอามาตกแต่งเนาะค่ะ มันบ่คือของแท้เนาะค่ะเนาะ ของแท้น่ะ ถ้าเกิดบ่มีในน่ะงามแซ่บ แต่ว่าเวลาเราเอามาแต่งแบบนี้สิ ถ้าเกิดทำแบบบ่มีในมันจะบ่สวยเลยแหละ ทำไปทำมาก็ตาลายค่ะพี่น้องสีมันแจ่มมันสว่างโพดนะแสบตา นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะพี่น้องต่อไปจ้าอันนี้จะเป็นแตงโม แตงโมแบบที่สองค่ะพี่น้องแบบนี้จะแบบว่าพี่TIK'Sจะบ่ตัดเนื้อเค้กเนาะค่ะเนาะเสียดายย้านลูกค้าบ่ได้กินอิ่มกินเต็มนะก็เลยบ่ตัดเลยเอาแบบ เอาแบบมันแผ่นเค้กเต็มๆเลยค่ะเค้กแผ่นหนึ่งของพี่TIK'Sทำอยู่นี่นะพี่น้องมันจะปอนด์หนึ่งพี่TIK'Sก็ว่าปอนด์หนึ่งแหละแต่ว่าน้ำหนักจริงๆของตัวเค้กตัวนี้นะ มันจะอยู่ที่ 0.0 8850ค่ะพี่น้องแต่บางอันก็800 0.800ก็มีถ้าเกิดตีเป็นกรัมมันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ350 360 380กรัม ก็อยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดจะเอาเป็นแบบว่า จะเอาเป็น แบบว่าคือพี่TIK'Sเว้าหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะแบบว่าน้ำหนักก่อนแต่งน้ำหนักก่อนอบเค้กอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่TIK'Sก็ขอตอบได้ว่ามันขึ้นอยู่กับทางร้านว่าทางร้านจะกำหนดน้ำหนักของตัวเองนะ ขายยังไงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้ำหนัก อันที่พี่TIK'Sเฮ็ดอยู่นี่นะ เพิ่นเอาใส่ตามแผ่นอบอันนี้เนี่ยก็อันพิมพ์อบค่ะพี่น้องตามพิมพ์อบ พิมพ์อบแล้วเพิ่นก็สั่งเฮ็ดพิเศษ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดพิมพ์อบใหญ่พิมพ์อบจะหนาจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ2นิ้ว เนาะค่ะพี่น้องเนาะประมาณ2นิ้วล่ะแล้วก็เทใส่น้ำหนักก่อนอบน่ะ ประมาณ300ประมาณ350ค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะมันก็เต็มอันนั้นพอดีเด้อค่ะพี่น้องมันก็เต็มถาดอบเด้ ตามอบแบบว่าเขาเจ้า สั่งมาเฮ็ดพิเศษ แล้วบัดนี้เวลา ถ้าเกิดเราตีเป็นกรัมก็อยู่ที่ประมาณแบบว่า380 390กรัมเนาะค่ะเนาะมันก็เหลืออีกประมาณ100กว่ากรัมก็คือว่าอาจ100กว่ากรัม หรือ200กรัมก็แล้วแต่เค้กตัวนั้นพร้อมค่ะพี่น้องก็ตีเป็นเนื้อครีม ก็บวกเนื้อครีมไปแต่ว่าน้ำหนักแท้ๆแล้วมันเฮาก็บ่ค่อยได้บวกเนื้อครีมปานใดดอกค่ะพี่น้องคือว่ามันเฮาแต่งเกินแน่นอนจังซี้นะมันสิบ่แม่นแบบว่า ปอนด์หนึ่งมันต้องหนักปอนด์หนึ่งเป๊ะๆ453 54กรัมจังซี้นะมันเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าเค้กแต่ละอันนี่มันอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง มันแต่งแบบว่าเนื้อครีมมันน้อยมันหลายแตกต่างกันนะ อ้าวคาตาเว้าอ่ะบัดนี้มาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งเค้กพี่TIK'Sก็สเปรย์สีเขียวค่ะพี่น้องจ้า คาตาฝอยเนาะค่ะเนาะสเปรย์สีเขียวเนาะค่ะเนาะอันนี้จะเฮ็ดเป็นแบบว่าเป็นก้อนธรรมดาโดยที่บ่ตัดเค้กค่ะพี่น้อง ย้านลูกค้ากินบ่อิ่มนะเสียดายเค้กพร้อมพี่TIK'Sเป็นคนมักเสียดายของก็เลยบ่ค่อยอยากตัดสเปรย์สีเขียวจ้า เวลาสเปรย์เนี่ยพี่น้องบ่ต้องสเปรย์เข้มปานใดค่ะสเปรย์แบบ ให้มันบางๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะได้ทำลายมัน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวพี่TIK'Sจะแนะนำการใช้ วิธีการใช้แบบว่าแนวสเปรย์ค่ะพี่น้องแนวสเปรย์สีเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ยังยุ่งๆอยู่ค่ะ ก็เลยแบบว่า บ่ทันได้มีเวลาสเปรย์ปานใดบ่ทันมีเวลาเว้าเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่พี่TIK'S ทำสีแบบว่าสเปรย์สีเขียวอ่อนๆแล้วค่ะพี่น้องหลังจากนั้นก็ให้เฮาเน้นสีเขียวแก่ค่ะพี่น้องก็เขียวตัวเดียวกันแหละแต่ว่าให้เฮาสเปรย์เน้น มันก็สิออกเป็นสีเขียวแก่มันจะออกเป็นลายแตงโมค่ะพี่น้อง ลายน้อยลายใหญ่ขึ้นอยู่กับพี่น้องจะทำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆเนาะค่ะเดี๋ยวพี่TIK'Sจะพาทำแตงโมอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะโอ้มีหลายแบบแบบเป็นลูกพาแบบว่าพาซีก็มีหรืออิหยังซี้นะคะพี่น้องเป็นลูกแบบหน่วยกลมๆใหญ่ๆซี้ก็มี พี่น้องก็จะได้เห็นลายมันสวยๆ หลังจากที่สเปรย์ เปลือกแตงโมแล้วเนาะค่ะเนาะเราจะใช้สีแดงค่ะใช้สีแดงสเปรย์ แต่ให้เว้นสีขาวไว้ตรงขอบกับพี่น้องเพื่อที่จะเป็นขอบเปลือกแตงโมเนาะค่ะเนาะ อ๋อแตงโมอันเปลือกหนาค่ะพี่น้อง <laughs> แตงโมลูกนี้เปลือกหนาจ้า <laughs> บ่ได้เปลือกบางเลยนะเปลือกหนาเลยนะ หลังจากนั้นก็ให้สเปรย์สีแดงค่ะพี่น้องในวงกลมที่พี่TIK'Sวงไว้นะจ๊ะเนาะ ค่อยๆสเปรย์จ้าเพราะว่าถ้าเกิดเฮาสเปรย์แห้งมันสีมันจะออกจากวงกลมแล้วมันจะบ่สวยมันจะทำให้ไม่เห็นสีขาวค่ะ หลังจากสเปรย์สีแดงเสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่TIK'Sก็จะใส่สีดำเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาทำเป็นเม็ด เม็ดเนี่ยพี่TIK'Sใช้หัวทิพ เบอร์3จ้าหัวทิพกลมเบอร์3นะจ๊ะ ทำไปทำมาก็ตาลายจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ตาลายสีนะสีมันแสบตามากเลยสีแดงสีแดงแจ๊ดเลยจ้า นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ้า แตงโมมื้อนี้แตงโมสองแบบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แบบผ่าซีกกับแบบตัดครึ่งแบบนี้จ้าโดยที่เราบ่ต้องตัดเค้กถิ่มเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอ